ในประเทศไทยโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งติดต่อกันหลายสิบปี โดยจากข้อมูลล่าสุดพบคนไทยเสียชีวิตจากโรคนี้ถึงปีละกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน คน หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ แปด คน และพบผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยราว หนึ่งแสนสองหมื่น คนต่อปี ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งกว่าร้อยละเก้าสิบ เป็นสาเหตุจากปัจจัยภายนอก ไม่ใช่เรื่องพันธุกรรมในครอบครัว อย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ ปัจจัยภายนอกที่ว่านั้นคือพฤติกรรมการปฏิบัติตัวให้สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง ปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมได้ให้ความคุ้มครองกรณีผู้ประกันตนเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งและโรคอื่นๆ โดยผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับการรักษาและทานยาตามดุลพินิจของแพทย์ผู้รักษา เนื่องจากการรักษามะเร็งแต่ละชนิดมีแนวทางการรักษาแตกต่างกัน สำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งและมีสิทธิ์ได้รับการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดนั้น ผู้ประกันตนจะต้องเจ็บป่วยเงื่อนไขดังต่อไปนี้ โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวไมอีลอยด์ชนิดเรื้อรัง โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวไมอีลอยด์ชนิดเฉียบพลัน โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวลิมโฟบลาสต์ชนิดเฉียบพลัน โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง โรคไขกระดูกฝ่อชนิดรุนแรง โรคไขกระดูกผิดปกติระยะก่อนเป็นมะเร็ง โรคมะเร็งไขกระดูกชนิดไมอีโลมา และโรคไขกระดูกผิดปกติชนิดเป็นพังผืด ปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมได้จัดสถานพยาบาลในบันทึกข้อตกลง เพื่อทำการรักษาผู้ประกันตนปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต หรือการปลูกถ่ายไขกระดูกจำนวน สิบ แห่งได้แก่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และโรงพยาบาลหาดใหญ่ โดยโรงพยาบาลที่ให้การรักษาปลูกถ่ายไขกระดูก จะได้รับค่าบริการทางการแพทย์จากสำนักงานประกันสังคมโดยตรง ถ้าเป็นเนื้อเยื่อของตนเองจ่ายให้ในอัตรา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อราย แต่ถ้าเป็นเนื้อเยื่อของคนอื่นจ่ายให้ในอัตรา หนึ่งล้านสามแสน บาทต่อราย ผู้ประกันตนสามารถขอรับสิทธิ์ยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง สำนักงานประกันสังคมจังหวัด หรือสาขาที่สะดวกเข้าติดต่อ ในกรณีที่ได้รับการอนุมัติแล้ว สำนักงานประกันสังคมจะส่งผู้ประกันตนปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยาของสำนักงานประกันสังคม เพื่อพิจารณาการรักษากรณีปลูกถ่ายไขกระดูก หากระยะของโรคเป็นไปตามหลักเกณฑ์การอนุมัติสิทธิการปลูกถ่ายไขกระดูกของสำนักงานประกันสังคม ผู้ประกันตนจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากสำนักงานประกันสังคม ไลน์ Official Account at sign at S S O Thai ได้เลยครับ